มื้อนี้เอื้อสุกสิพามาขี่รถหลิ้นเนาะ แบบยาวๆไปเลยจ้า ระยะทางประมาณสี่สิบปลายกิโลเมตรทุกคน ออกจากนครปากเซเฮามาเนาะ ปากซองอากาศโคตรดียามนี้ทุกคน เอาก็ทักทายสบายดีกับสุกสาวลาวใต้อยู่ในเขตเทศบาลแขวงเซกองคือเก่าคือเดิมจ้า มื้อนี้พวกเฮาก็พากันไปห้าคนเนาะทุกคนเนาะ ไปแบบบ่มีจุดหมายปลายทางเลยจ้า ไปแบบบ่มีการวางแผนมาก่อนเนาะ ขับรถไปเรื่อยๆเนาะ เปิดเพลงฟังเบาๆในรถ ตาเหลียวออกไปนอกรถเนาะ แถวแคมทางเฮาก็สิเห็นป่าไม้เขียวๆสุดทางเนาะ เรือนประชาชนแล้วก็เครื่องของที่เขาเจ้าวางขายแถวทางเนาะ ผักหมากไม้เนาะ กุ้งหอยปูปลา ขี่รถเลาะไปมาก็ว่าเริ่มหิวข้าวแล้วเนาะทุกคน พอดีเลยเนาะ ทางหน้าก็เป็นร้านอาหาร เดี๋ยวเรามาแวะเติมพลังก่อนเนาะทุกคน กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะทุกคน กินอิ่มแล้วค่อยไปต่อ และร้านที่พวกเรามาก็จะเป็นร้านข้าวเปียกปูเนาะ หลักสิบเก้าบาเจียงนี่เองทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้อ่าขี่รถกายทางนี้ก็แม่นต้องได้แวะเนาะทุกคน เพราะว่าข้าวเปียกเพิ่นแซ่บหลายเนาะ เอื้อยสุกนี่ก็มาหลายรอบแล้วเนาะ แต่ว่ารอบนี้ถ่ายคลิปไว้ทุกคน บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ก็คือโคตรดีทุกคน มาฮอดแป๊บหนึ่งพนักงานเสิร์ฟเพิ่นก็เอาเมนูมาให้เนาะ ร้านเพิ่นก็แม่นซุ่มเย็นสบายสะอาดสะอ้างเนาะทุกคน สบายหูสบายตาแรง คืนนี้ก็คือน่าจะฝนตกเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งจากพื้นยังเปียกอยู่เลยเนาะทุกคน รอท่าแป๊บหนึ่งเนาะ ข้าวเปียกปูที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟแล้วทุกคน หอมๆเลยเนาะ น้ำซุปเข้มข้นแรงเนาะ เส้นใหญ่ๆตามสไตล์เพิ่นเลย ซิมเบิ่งน้ำซุปเพิ่นก็คือแซ่บคือเก่าทุกคน บ่ต้องปรุงหยังหลายเลยเนาะ ใส่แค่หอมเจียวหอมๆทุกคน ตามด้วยหมักเผ็ดแล้วก็หมักนาวเนาะ กินเผ็ดๆแหน่เนาะ เพราะว่าเอื้อยสุกเป็นคนขี่รถแล้วมักเวียนหัวหั้นนะทุกคน เออ กินเผ็ดๆร้อนๆบัดนี้แล้วก็ส่วงเนาะ คือเอื้อยสุกสั่งไปก็จะแม่นข้าวเปียกปูถ้วยน้อยเนาะทุกคน คันจื่อราคาบ่ผิดประมาณหกสิบเก้าพันบ่ทุกคน เออ หรือว่าคันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ บ่จื่อราคาปานใด มาเด้อทุกคน มากินข้าวเปียกปูแซ่บๆนำกันเด้อ ทางนี้ก็แม่นกินต่อไม่รอแล้วนะ คลิปนี้ก็คือยาวไปยาวไปเนาะทุกคน เกือบห้านาที แนวใดก็อดทนเบิ่งคลิปให้มันจบก่อนเนาะ เอาล่ะทุกคน หลังจากที่ว่ากินอิ่มแล้ว เราก็ออกเดินทางต่อเลยจ้า ขี่รถไปเรื่อยๆ แล้วก็เลื่อนเบิ่งคลิปอยู่ใน TikTok เนาะ แล้วก็บังเอิญเห็นเขาเจ้ารีวิวสวนทุเรียนทุกคน สวนทุเรียนหลักยี่สิบเอ็ดจ้า ก็เปิดแผนที่มาเบิ่งเลยจ้า พร้อมไปทุกคน พร้อมลุยเลยจ้าบัดนี้ ซุมื้อนี้เนาะ มีน้ำมันรถ มีอินเทอร์เน็ต มีเงินในบัญชี ไปไสบ่ตายทุกคน รอดรอด พวกเราก็โชคดีเนาะ ขี่นำรถใหญ่มาทุกคนประมาณห้าร้อยเมตร จักได้หรือบ่ได้แหละทุกคน แต่ว่าผ่านมาก็เห็นสวนยางก่อนเนาะ แล้วก็เพิ่นก็สิมีป้ายเขียนลูกศรเข้ามาว่าสวนทุเรียนหลักยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคน นี่แล้วเราก็มาฮอดสวนทุเรียนจ้า เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาสัมผัสกับทุเรียนเนาะ
จีย่างไปมันสิถ่าย
แบบโตเป็นๆเลยนะทุกคน หน่วยใหญ่ๆ ต้นเตี้ยๆเนาะทุกคนเนาะ คือแบบว่าบรรยากาศมันดีแรงทุกคน แล้วเรามามื้อนี้เนาะ มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ เขาเจ้าก็มาพักผ่อนหลายแรงทุกคน ส่วนเราเองนี่มาแล้วก็ มุ่งหน้ามาหาทุเรียนเลยทุกคน
กกก็ต่ำต่ำเนาะ
เพราะว่าแบบอยากเห็นอยู่ในกก
นี
อยู่ใน่ต้นทุเรียนแบบนี้นะทุกคน
เออก็ตอนกินกันนะ
ไผสิว่าบ้านนอกก็ว่าเด้อ
ใหญ่แฮง
เราบ่เคยเห็นเนาะ มาฮอดก็มาจับมาบายของเพิ่นโลดเนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆทุกคน ตาสะออนคักเนาะ เงินล้วนๆทุกคน อยู่ในนี้มันเงินล้วนๆเนาะ
กกก็กกน้อยๆต่ำๆ
กกหนึ่งก็คือดกแฮง หมากบักหลายๆหน่วยพู้นแหละ เหลียวหาอ้ายบ่เห็นเนาะ เหลียวไปเหลียวมาก็มาเห็นอ้ายเพิ่นหลีในฮ่มทุเรียนเนาะ อันนั่งข้างๆกันก็จะแม่นคือกันขนาดเนาะ เหลียวไปทางใดกกใดก็มีแต่หมากดกๆเนาะทุกคน จะแม่นสะออนคักสะออนแหน่เนาะ เอาแหละทุกคน คลิปนี้ก็สิมีส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ เออสุกพาไปกินข้าวเปียกปูแล้วก็พามาเลาะสวนทุเรียนหลัก ยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคนเนาะ ไผสิมาก็มาเด้อทุกคน ม่วนแฮงเนาะทุกคน ต้องได้มาแวะมาเบิ่งเนาะจักครั้งในชีวิตนี่ เอ้ยสุกความว่าสะออนของเพิ่นเนาะ แวะจับแล้วจับอีกทุกคน มื้อนี้เสียงพากย์ของเอ้ยสุกก็สิเป็นเหยาะๆแยะๆแหน่เนาะ เพราะว่าอยู่บ้านฝนตกทุกคน ฝนตกค่อนข้างอยากแฮงเลยแหละ รู้สึกว่ามื้อนี้เป็นการไปพักผ่อนที่บ่มีจุดหมายปลายทางเนาะ แต่ว่าก็แต่ว่ามันเต็มอิ่มไปด้วยความสุขแล้วก็แบบอยู่กับธรรมชาติสุดๆเลยจ้ะ คันมีเวลาว่างหลายกว่านี้ก็คือสิได้ไปหลายบ่อนเนาะ แต่ว่าเรามีเวลาส่ำนี้ทุกคน เสียดายอย่างหนึ่งทุกคนลืมกดถ่ายคลิปตอนซื้อทุเรียนนำเพิ่นเนาะ ทุเรียนสดๆใหม่ๆจากต้นเลย